สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นนกกระจอกทำรังหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูนกกระจอกทำรังกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่านกกระจอกนะคะชอบทำรังอยู่ที่บริเวณไหนนะคะ นกตัวผู้นะคะจะเป็นคนเลือกบริเวณที่ทำรังค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโพรงต้นไม้นะคะ ตามบ้านค่ะ ตามสวนสาธารณะ ตามเสาไฟฟ้านะคะ นกก็จะทำรังอยู่บริเวณที่ไม่สูงมากค่ะ นกกระจอกนะคะก็จะกินเมล็ดพืชนะคะ กินผลไม้เป็นอาหารค่ะ กินข้าวโพดนะคะ กินเมล็ดทานตะวันค่ะ กินแมลงเล็กๆต่างๆนะคะ โดยอายุไข่ของนกกระจอกนะคะอยู่ที่ 3 ปีค่ะ นกกระจอกนะคะจะวางไข่นะคะประมาณ 4-7 ฟองค่ะ เมื่อนกกระจอกนะคะฟักออกจากไข่นะคะ ลูกนกนะคะจะออกจากรังค่ะ ประมาณภายใน 15-18 วันนะคะ อายุเฉลี่ยของนกกระจอกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 2-3 ปีค่ะ นกก็จะใช้เศษใบไม้นะคะ เศษหญ้าค่ะในการทำรังนะคะ ขนาดของนกกระจอกนะคะ ก็จะเป็นนกที่มีขนาดเล็กค่ะ มีขนาดลำตัวอยู่ที่ 12 เซนติเมตรถึง 14 เซนติเมตรนะคะ จะเป็นนกที่มีส่วนหัวมีขนาดใหญ่ค่ะ คอจะสั้นปีกจะสั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ นกกระจอกนะคะ ก็บินไปบินมาค่ะ ทำรังค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดข้อเสียนะคะของการที่นกกระจอกนะคะมาทำรังอยู่ที่บ้านค่ะ ต้องระวังเรื่องหนูนะคะแล้วก็งูค่ะอาจจะมีสัตว์ที่ จะมากินไข่ของนกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ